ครับวันนี้พาพี่ๆมาชมต้นพันธุ์องุ่นที่สวนเรานะครับ วันนี้จะให้ลูกค้ามาดูนะครับไซส์ 20-30 เซนที่สวนเรานะครับ ว่าต้นพันธุ์ที่สวนเรานะครับจะส่งให้ลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูรากนะครับ อันนี้รากต้นพันธุ์แตกออกมาแบบนี้นะครับ รากแข็งแรงนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นยอดป่าเราสามารถเด็ดทิ้งกันได้นะครับ นี่ยอดพันธุ์ดีจะแตกตรงนี้เลยนะครับ ที่สวนเรานะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ไซส์เล็กนะครับ ราคาจะอยู่ที่100ถึง400 บาท แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ พี่อย่างด้านหน้านี้เป็นไวมาลากาต้นละ100 บาทนะครับ ตอนนี้ที่สวนเรามีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูหลายๆสายพันธุ์ก็ได้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นสายพันธุ์แลมโบ้นะครับ นี่แลมโบ้เป็นสายพันธุ์ยูเครนนะครับ ยอดเขาก็จะสวยๆอวบๆอย่างนี้เลยนะครับ รากออกหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ทุกถุงนะครับ ก็จะทะลุออกทางรูตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวเลสนี่ต้นพันธุ์เวเลสอันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ลูกสีแดงไร้เมล็ดนะครับ รากแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ไซส์เล็กนะครับ สามารถทักแชทมาสอบถามเราได้นะครับ ทางเรามีเก็บส่ง จัดส่งแบบปลายทางให้ลูกค้านะครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0874159382 นะครับ